ไปดูการพูดคุยกันนะครับของกระทรวงคมนาคม เพราะว่าเขาจะพูดคุยกันแผนการพัฒนาระบบขนส่งทางอากาศครับมีการไปแตะนะฮะในเรื่องของบริษัทการท่าอากาศยานไทยด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ครับพลอากาศเอกประจินจั่นตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็นั่งหัวโต๊ะครับเป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการแนวทางแก้ไขปัญหาด้านการขนส่งทางอากาศนะครับเพื่อนำมาเป็นยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งนะครับอย่างที่บอกไปว่ามีการพูดกันเรื่องของบริษัทการท่าอากาศยานด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรติดตามมาคุณธนานันท์สุวรรณพงษ์รุ่งครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้พลอากาศเอกประจินจั่นตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในการสัมมนาเชิงปฏิบัติการในเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาการขนส่งทางอากาศครับโดยประเด็นที่ต้องจับตาในวันนี้นะครับคือความคืบหน้าในเรื่องของโครงการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเฟสที่สอง โดยในวันนี้กระทรวงคมนาคมได้จัดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการหรือว่าเวิร์กช็อปในเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านการคมนาคมขนส่งทางอากาศโดยมีพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานเพื่อเป็นแนวทางและผลักดันการแก้ไขปัญหาการดำเนินงานด้านคมนาคมขนส่งของไทยแบบบูรณาการก่อนการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยการสัมมนาเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจด้านการขนส่งทางอากาศจะมีการนำเสนอปัญหาและแนวทางในการแก้ไขปัญหาในหัวข้อต่างๆครับ โดยเฉพาะแผนแม่บทด้านการคมนาคมขนส่งทางอากาศของประเทศไทยซึ่งจะเป็นเครื่องมือในการกำหนดทิศทางการพัฒนาด้านการขนส่งทางอากาศของประเทศ และสร้างความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรมรวมถึงแผนงานโครงการลงทุนขนาดใหญ่ที่ปัจจุบันขาดความต่อเนื่องในการขับเคลื่อนโครงการ และปัญหาระบบโครงข่ายการคมนาคมยังไม่สามารถให้บริการเชื่อมต่อกันนะครับได้โดยเฉพาะการเดินทางระหว่างเมืองกับท่าอากาศยานและระหว่างท่าอากาศยานกับท่าอากาศยานได้อย่างครบวงจร โดยในวันนี้ครับนอกจากพลอากาศเอกประจินจั่นตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนางสร้อยทิพย์ไตรสุดปลัดกระทรวงคมนาคมแล้ว ยังมีผู้บริหารระดับสูงและหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงครับเช่นกรมการขนส่งทางบกกรมการบินพลเรือนสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรสถาบันการบินพลเรือนบริษัทขนส่งจำกัด บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนบริษัทโรงแรมท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจำกัดบริษัทไทยสมายแอร์เวย์จำกัดเป็นต้น ซึ่งผลที่ได้จากการสัมมนาเชิงปฏิบัติการครั้งนี้นะครับคาดว่าจะได้รับการคาดหวังว่าจะทำให้ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจด้านการขนส่งทางอากาศได้รับทราบข้อมูลปัญหาที่ชัดเจนครบถ้วนและรอบด้านเกิดความเข้าใจและสามารถรองรับการเติบโตและพัฒนาขีดความสามารถของทุกหน่วยงานให้ไปเป็นในทิศทางเดียวกันและนำไปประกอบการพิจารณาจัดทำแผนยุทธศาสตร์หรือว่า Action Plan ต่อไป ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผู้สื่อข่าวได้ให้ความสนใจก็คือความคืบหน้าของโครงการสุวรรณภูมิเฟสที่สองที่ขณะนี้มีความชัดเจนมากขึ้นหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ให้เป็นโครงการนำร่องที่จะนำระบบเพิ่มความโปร่งใสในการลงทุนก่อสร้างภาครัฐหรือว่าคอสมาใช้ ครับท่านผู้ชมครับโดยกำหนดการในวันนี้นะครับการประชุมเชิงปฏิบัติการก็จะเสร็จสิ้นในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ